โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation ครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอรีวิวการใช้งานสินค้า AMSAMOTION PLC นะครับ เป็นตัว AMX FX3U 14MR mini แล้วก็ AMX FX3U 48MR นะครับ ซึ่ง PLC เหล่านี้ก็เป็น PLC ทางเลือกนะครับ แทนที่จะใช้ตัว Mitsubishi FX3U นะครับ ซึ่งปกตินะครับเราก็จะคุ้นเคยกับตัวนี้นะครับที่เป็นตัว 26 MR หรือ MT นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็คือจะเอาตัวที่เป็น IO น้อยกว่าตัวที่มากกว่ามาให้ดูนะครับพร้อมกับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับก็ตัวแรกสุดนะครับเป็นตัวที่มี 14 MR นะครับก็คือมี Input ทั้งหมด 8 ขานะครับแล้วก็มี Output 6 ขานะครับรวมเป็น 14 ขา แล้วก็มี Analog In กับ Analog Out ก็คือ Analog In 2 ตัว Analog Out 1 ตัวนะครับเช่นเดียวกับตัว AMX 26 อันนี้นะครับส่วนทางขวาตรงนี้ครับบนโต๊ะผมก็คือเป็นตัวที่เป็น IO เยอะก็คือ 48 MR นะครับจะแบ่งเป็น 24 ในฝั่งขาเข้านะครับกับ 24 ในฝั่งขาออก แล้วก็มี Analog In กับ Analog Out นะครับแต่ตัวนี้จะมีตัวพอร์ต RS485 แล้วก็ Support Modbus Protocol นะครับ ซึ่งในเนื้อหาคร่าวๆนะครับก็คือเราจะมาดูเรื่องคุณสมบัติพื้นฐานของ PLC เหล่านี้นะครับแล้วก็มาดูการเปรียบเทียบนิดนึงนะครับว่าเลือกใช้งานยังไงดี จากนั้นก็จะดูตัวอย่างการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ตำแหน่งข้อมูลที่สำคัญ แล้วก็เรื่อง Input Output รวมถึงการใช้งาน Modbus RS485 นะครับก็เบื้องต้นก่อนนะครับมาดู Terminal Diagram ตัว PLC พวกนี้นะครับเราสามารถเลือกการต่อ Input เป็นแบบ Sink หรือ Source ได้อยู่แล้วนะครับก็จะเห็นเป็นตัว SS ตรงนี้นะครับแล้วในฝั่งของขาออกนะครับถ้าเป็นตัวมินิเนี่ยก็จะมีขา COM แค่1 Terminal เท่านั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันครับฝั่ง Analog In เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นตัวแรงดันหรือกระแสนะครับโดยการสับ dip switch ตรงนี้นะครับจะมีอยู่2ขาส่วน Analog Out เนี่ยก็จะมีอยู่ขาเดียว สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ V หรือใช้ I ในขณะใดขณะหนึ่งนะครับ ส่วนในทางกลับกันนะครับตัวที่มี 48 MR ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับก็จะมีหลาย COM ในฝั่งขาออกนะครับสังเกตว่าจะมีตั้งแต่ COM 0 COM 1 COM 2 3 4 5นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับและในส่วนของ Analog In นะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตว่าเราเนี่ยจะไม่เห็น dip switch มันนะครับแต่ว่าถ้าเราดูดีๆนะครับจะเห็นว่า dip switch จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงดีไซน์มาแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าอยากมาเปลี่ยนก็ต้องหาอะไรมาแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วส่วนตัวพอร์ต RS485 นะครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วถ้าเราจะใช้ตัว Modbus Protocol ของ RS485 เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับที่เป็น A บวกกับ B ลบตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูนิดนึงนะครับว่าเวลาเลือกใช้งานเราเลือกอะไรดีนะครับก็ถ้าเราใช้โปรเจกต์เล็กๆไม่มีอะไรมากนะครับก็สามารถใช้ตัวที่เป็น 14 IO ได้เลยนะครับซึ่ง PLC ของทาง AMSAMOTION เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับเขาก็จะมี Analog Input 2 ตัวเสมอนะครับแล้วก็ Analog Output 1 ตัวเสมอนะครับแต่ในอนาคตเขาอาจจะมีการเพิ่มเติมตรงนี้มานะครับ แต่นะครับเรื่องของชนิด Analog Output เนี่ยมันมีข้อจำกัดนิดนึงของตัวที่เป็นตัว C18 นะครับมันออกได้แค่กระแสเท่านั้นนะครับเวลาจะใช้ Analog Out แต่ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับตัวกลางเนี่ยสามารถใช้ Analog Output เป็นแรงดันในกระแสก็ได้นะครับส่วนเรื่องของ High Speed Counter นะครับก็มีเท่ากันหมดนะครับก็คือมี 6 ขาถ้าเป็น Single Phase นะครับส่วน AB Phase ก็สามารถใช้ได้ 2 Channel นะครับส่วนเรื่องที่ต้องรู้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือเวลาเราจะเขียนโปรแกรมนะครับถ้าเราจะใช้ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยนะครับเราจำเป็นต้อง communicate ผ่านพอร์ต RS232 ครับก็แปลว่าเราก็ต้องมีการซื้อเคเบิล RS232 to USB แบบนี้นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับไม่เหมือนกับตัวที่เป็น 26 MR 26 MT ตัวนี้นะครับปกติแล้วเราจะใช้ตัวที่เป็นหัวกลมๆแบบนี้เสียบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยจะต้องใช้เป็น RS232 นะครับเพราะว่าเป็นดีไซน์ของเขานะครับส่วนพอมาพูดถึง RS485 เนี่ยตัวเล็กจะไม่มีนะครับจะมีแค่ตัวกลางกับตัวใหญ่แล้วเรื่อง Ethernet port เนี่ยก็มีเฉพาะตัวกลางเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำการเรียนรู้พวก Modbus TCP/IP นะครับการใช้ตัวกลางเนี่ยก็จะเหมาะที่สุดนะครับถัดมานะครับก็คือเรื่องของ Special Device Address นะครับพวกการจำค่าต่างๆนะครับก็จะสามารถอ้างอิงจากตารางนี้ได้นะครับถ้าเป็นตัว Auxiliary Relay หรือว่า M เนี่ยก็จะใช้ในช่วงตั้งแต่ M512 ถึง M1023 นะครับเป็นค่าที่สามารถทำการจำค่าได้นะครับส่วน Timer Counter หรือค่า 16 บิตที่เป็น Data Register ตัว D นะครับก็อ้างอิงได้จากตัวกล่องสีเขียวตรงนี้เลยนะครับซึ่งตัว Timer เนี่ยก็มีอยู่ 2 แบบนะครับเป็นแบบที่เป็น1 millisec กับแบบ 10 millisec นะครับ ส่วน Digital Input นะครับอันนี้ก็เป็นตารางอ้างอิงนะครับว่าถ้าจะไปใช้ High Speed Counter นะครับมันก็รองรับอยู่ตั้งแต่ x0 ถึง x5 เลยนะครับส่วนถ้าเป็นแบบ2 Phase AB นะครับก็สามารถใช้ x0 x1 แล้วก็ x3 x4 ได้นะครับแล้วก็ counter ที่จะไปอ่านค่ามันเนี่ยก็อ้างอิงจากตารางนี้เลยนะครับเช่นถ้าเราใช้ตัว x0 x1 นะครับให้เราไปอ่านค่าจาก C251 นั่นเองนะครับ ส่วน Analog Input นะครับตัว wiring diagram ก็อยู่ในรูปนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับมี 2 ขาเลือกได้ว่าเป็นตัวกระแสหรือแรงดันนะครับโดยการปรับ dip switch นั่นเองนะครับ dip switch ของตัวเล็กอยู่นี่ของตัวกลางอยู่ตรงนี้แล้วก็ของตัวใหญ่หลบอยู่ในระแนงตรงนี้นะครับส่วนวิธีการต่อสายก็สามารถอ้างอิงจากรูปนี้นะครับแล้วเวลาเราไปอ่านค่าตัว analog input นะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยมันใช้ย่านเดียวกันหมดก็คือใช้ตั้งแต่ค่า 0 ถึง 2047 นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถไปอ่านจากตัว D8030 สำหรับ analog in ที่ 1 แล้วก็ D8031 สำหรับ analog in ที่ 2 นะครับส่วนเรื่อง digital output นะครับช่วง high speed ก็คือมีทั้งหมดนะครับ support เฉพาะตัว Y0 กับ Y1 นะครับก็สามารถออกได้เร็วสุด 100 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ support พวกฟังก์ชัน PLSV DRVA DRVI พวกนี้สามารถนำไปคุม stepper ของ servo ได้นะครับส่วน analog output นะครับก็ได้บอกไปแล้วนะครับสามารถอ้างอิงได้จาก terminal diagram ตรงนี้นะครับก็สามารถออกเป็น 0-10 โวลต์กับ 0-20 มิลลิแอมป์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ออกได้แค่ 0-20 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ ส่วนค่าที่สามารถเลือกในการกำหนดว่าให้ออกค่าอะไรก็คือใช้ในย่านนี้นะครับ ก็คือเราไป modify ค่าที่ address D8080 นะครับ ตั้งแต่ค่า 0 ถึง 4095 นะครับ ก็จะได้ค่าที่ออกมาตามบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ส่วน Modbus RS485 นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ support แต่ถ้าเป็นตัวกลางกับตัวใหญ่เนี่ยก็สามารถทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวกลางรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุ้นเคยก็จะมีตัว D บวก D ลบตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับก็มีเหมือนกันนะครับ เป็น A บวก B ลบตรงนี้นะครับ หรือถ้าจะใช้เป็นแบบตัว 9 pin นะครับ ก็สามารถเลือก pin 3 และ pin 8 เป็น Terminal A Terminal B ตามลำดับได้นะครับ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะพอเป็นข้อมูลให้ท่านได้นะครับ ว่าเวลาต้องการจะเลือก PLC ในตัวแบรนด์ AMSAMOTION นะครับเลือก PLC ทางเลือกเนี่ยแบบไหนน่าจะเหมาะกับเรานะครับ ก็ตัวที่ flexible ที่สุดนะครับ ใช้งานได้ทุกกรณี ก็แนะนำว่าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว 26 MR นะครับ แต่หากใครเนี่ยต้องการ I/O ที่เล็กกว่าหรือน้อยกว่าจริงๆเนี่ยก็สามารถเลือก 2 ตัวนี้ได้นะครับ แต่ก็ให้รู้ข้อจำกัดไปด้วยนะครับ ว่ามันไม่ support ตัว Modbus TCP/IP นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่นะครับ Analog Out เนี่ยมัน support แค่ตัวออกแบบกระแสนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่อยากให้ทุกท่านทราบเอาไว้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับหากท่านชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ